บ่ไกลเพิ่นแซงมาก่อนแซงมาเป็นรถล่มฮักกุย
เอาไปใช้เอาให้ให้มันสิ เอ้ยหมดละ
ปอดูมึงดูแมงนัวทุ่งหนึ่ง
เวียง
มันหมด
หมดละ
มันขาด
มา
โอ้รอบนี้ตุนปลากระป๋องนี่เนาะ
เตรียมพร้อมพานแนดบ่มาเด้
โอ้ แต่บอต้องห่วงนะพานบอลมาเด้
เออวะ
ได้อยู่ดอก ว้าสีมือจิรอเนาะกระปูแบบโบแกะเลยเนาะจิรอ
เป็นยาฆ่าเชื้อลง
บ่แกะมันแซ่บ
ว้าหลุนๆก็ยังที่จีลึกอีหวานี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วก็สวัสดี ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนำเด้อเมิดสุขูสุคนมื้อนี้เฮาสิเดินทางขึ้นป่านะ แต่ว่า <coughs> มาเก็บผักอยู่สวนเบานิวก่อน แต่ว่าเบานิวเพิ่นก็จักสิไปนำหรือบ่นะ เดี๋ยวมาถามเพิ่นเบิ่งทุกคนผักงามๆเลยเพิ่นเก็บไว้ เต็มรถเพิ่นละสบายดี
อ๋อสบายดีสบายดี
ไปนำอยู่บนนี่นะ
ไปกับไปตำหลังไปหาขายผักก่อน
หาค่าน้ำมันเนาะติ
หาค่าน้ำมันก่อน
เอาแต่ว่าเฮาสิมาเก็บผักขึ้นป่าได้เฮาเด้เพิ่นบอกให้มาเก็บแต่เช้า
เก็บเอาเองเราได้อันนี้เก็บไปให้เขาอันนี้
เก็บไปส่งลูกค้าบ่เอาถือว่าผักเพิ่นหลายเด้ ถือว่าปลูกหลายเด้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเลยมื้อนี้มาเก็บผักก่อนนี่นะผักสามเงาก็เหลือกินเลยนะนี่ผักบ่นี่มันปลูกหลายเด้ สำเสียวเลยผัก ไก่เพิ่นนี่ก็มีอยู่ทุกจุดทุกมุมเลยนะ บรรยากาศอยู่บ้านของบาวนิวนี่ก็โอ้คักอยู่ได้ทุกคนเลยนี่โซนนี้เนี่ยจะเป็นผักหอม ผักบัวผักหอมนะโซนนี้ แล้วก็มีไก่พร้อมได้ ไก่เพิ่นนี่หลาย มีไก่ปลาแน่ แล้วก็ไก่ตอ มาแต่ไทยเนี่ยก็มีอืมไก่ตัวนี้เพิ่นซื้อมาใหม่เหมือนหรือจังใดนี่งามอยู่ได้อไก่ตัวนี้ก็หลายไก่เบานิวนะผูกน้ำต้นไม้นี่เกือบมีทุกต้นเลย ตัวนี้ไก่ปลานี่ตัวนี้สองโตนะไก่ปลานี่สองภูอยู่นี่อีกภูหนึงนี่บอกไก่ป่านี่ค่อนข้างรักเนี่ยจังหน่อยเด้ ถ้าเขายับเข้าไปใกล้ๆนี่ตื่นแล้วแหล้วนี่ อ๋อเบิ่งเบิ่งไก่ป่าไก่ไก่ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยไก่ไก่แบบเป็นๆเบิ่งเดือยนะโคตรแหลมเลยอ๋อเด้อเอานี่คอกนี้อีกไก่ป่า ไก่ต่อเพิ่นนี่หลายไก่ต่อเพิ่นนี่ไก่อันกล้องกลางว่านก็นี่แหละค่ายเบานิ้วเพิ่นนี่แหละเอาไปต่อวังใดนี่ก็มานนะแต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเพิ่นสิถือขึ้นไปนำหลังเฮานะขับรถจักรบ่เออเฮาบ่มีรถจักรนะเฮาก็เลยขับรถไถขึ้นไปเดี๋ยวเฮาขี่รถไถขึ้นไปนี่ยามมันเหงาก็เลยให้เพิ่นถือขึ้นไปใส่รถจักรขึ้นไปมันจังไวนะเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปก่อนจังไดกะเดี๋ยวไปเบิ่งนํกันทุกคนเลยเก็บผักก่อน ยันเบาไก่ทากับปันนี้ ผักกะเก็บผักบัวผักหอมก่อนมาเจ้าขันคักเลยไปตัวนี้ โอ้ สวยงาม เพิ่นน่ะเสียงขัน เตรียมเอาเครื่องหอมนะเบิ่งเทื่อพอบ่ได้คนเลยไปรอบนี้อาจจะได้ยิงสัตว์ใหญ่ก็มีพอไปรอบก่อนนี่โอ้เกือบได้ยิงได้หมูหรือว่าฟ้านกับบ่ไก่เพิ่นยิงฟ้านก็บ่ได้ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้โอ้บ่แน่ได้อย่างน้อยก็กระหอกกระแตนะเรียบร้อยแล้วนะเอาทุกคน อันนี้ก็แมนผักบัวผักหอมผักเสริมผักหยังก็อยู่นี่แหละ ประเภทผักนะ ตัวนี้ในผักกินกับอย่างเดียวนี่ผักสลัด ในสิ่งที่เราขาดบ่ได้ในรอบนี้เราจะเอามาหุงไปนํเพื่อว่าสิเป็นคือรอบก่อนนี่นะเพื่อมันเป็นคือรอบก่อนนี่โอ้ยบ่ไหวทุกคนเลยเดี๋ยวเราจะเอามาหุงไปนํรอบนี้ถือว่าจังได้เราก็ได้กินอยู่แล้วนะมังหุงนะถือไปนํรอบนี้นี่มังหุงหลายอยู่แล้ว เพื่อไว้เพื่อบ่ไก่ผ้าจำแจวยังว่าได้กินมังหุงก็ยังดีนะ อืมนี่หน่วยนี้แหละ คือคือนี่สบายดีทีมงานเฮา <laughs> โอ้บำรุงแล้วเนาะเดี๋ยวได้บ่จึกคือบ่เห็นไปนำช่วงนี้
สบายดี ตอนนี้ยังเฮ็ดเวียกเองอยู่ก้นมันนะเออหาเงินก่อนสดเลย
เออ สดแล้วเนาะ
อืมเดี๋ยวสิไปตำลังดอกอันนี้ก็
คอยไหม้แล้วคอยนะ
สดได้นี่ยังหาเงินหาคำอยู่
ไหม้แล้วก็ยังไปอยู่นี่
บ่ได้จอนนั่น
เดี๋ยวได้
ไปได้แล้วเลยคนมันทำเบาไก
ละวะ
บ่บ่ไกลจะคนไปรอบนี้นะ
หลายแล้วมันลำนะ
เออ มันไกลบุญแล้วบ่
อืม
ไปท่าเด้อข่อยไปตำลังข่อยเด้อ
บางคนก็ไปเสียบุญ
แล้วยินรถเสียงข่อยไอ้ใส่ฮะข้างๆห้วยข่อยบ่
เออ ไปรอบนี้ฮะปลากระป๋องสิ้นแหงนะถือไปแล้วบ่หนังเข้ม
ครบ
ครบแล้วบ่
ครบ
เขาว่าไปนำเบาไก่อย่าลืมเขาว่าขาดบ่ได้เด้
ขาดบ่ได้แท้ๆ
สิ้นหนังเข้มหั้นนะขาดบ่ได้เด้กับปลากระป๋องนะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ซุเพิ่นเบิ่งนี่แหละแนวพันธุ์ใหญ่นะ
ไปรอบก่อนนี่โอ้เพิ่นเฮ็ดคักเท่าใดมื้อหนึ่งเลย
อืม ไปรอบนี้หั่นหาเบิ่ง
ถ้าเบิ่ง
นะ
อย่าได้เฮ็ดหมดหมดทิศเลยบ่แห้งแล้ว
ได้ ยันได้ทั้งสองเลยก็บ่จัก อืม
โง่
ตั้งใจเด้
อืม
รอบนี้ฮะเมื่อคืนนี่พันดีอยู่
เอา แต่ก็ยาดอกอันนี้ถือมาหุงไปนำแล้วสำรองเด้
เออ เออ ปลอดภัยแล้วกันนะนะ
โยเฮ็ดคือรอบก่อนนี่บ่ได้เด้
นะ
จนข้าวปกตินี่มื้อหนึ่งสองมื้อหมดแล้ว
นะ
แต่ไปรอบกินนี่นี่อยู่ได้ฮอดสามมื้อ
อยู่ในซ้ำแม่นนะของบ่มีแนวกินเด้
บ่มีแนวกิน
กันว่ามีแนวกินน่ะหมดหมดในสองมื้อแรกพุ่น
เออเอาแต่ว่ารอบนี้ถือว่ามีแนวสำรองหลายอยู่เลยผักหญ้าก็เก็บไปหลายอยู่
เขานะ
มันๆเด้
ว่าได้ แม่นเฮาบ่หวังของกินปานใด
อืม
รอบนี้มีแนวพันธุ์ใหญ่มานำเด้อ
แนวนั่นอีก
แนวพันธุ์ดอง
โอ้ให้ฟาดดองไปนำ
เพิ่น โอ้ยเพิ่นเตรียมไว้เป็นถุง
เออ เดี๋ยวเราจะค้นเครื่องเฮาไปทาอยู่รถพู้นแหละทุกคน เดี๋ยวทีมงานก็จะค้นเครื่องไปใช้รถไถเฮานะพอเฮาเอารถไถไปมื้อนี้บ่มีรถจักรคือหมู่นะอะตอนนี้ก็ถือว่าพ่อบ้านเพิ่นเอาน้ำเอาหยังมาใส่รถนะ เพราะว่าเฮาเอารถไถไปเด้ แต่ส่วนทีมงานนะเอารถจักรไป ก็เลยเครื่องของที่หนักๆเนี่ยก็จะเอามาไว้อยู่ในรถไถนี่แหละ เพื่อขนไปแบบสบายๆหน่อยนะ โอ้น้ำในช่องตุกเลยเต้พ่อบ้าน
อ้าวมันบ่ได้พ่อได้คนจะคนนี่
เออ
นี่เข้าอันนี้เข้าอีกอันนี้เข้าห้อง
จาก เออเขานี่
ไปนำกันยันหมดเลยนะ
เออ เขานี่สำคัญแล้วเขานี่
เออ
เอาเดี๋ยวมัดเมียนเครื่องของก่อนทุกคน แล้วก็เตรียมออกเดินทางเลยได้บัดนี้ได้เฮารถไถนี่ไปก่อนกะยังซ่าอยู่ดอก มื้อนี้จิรอบ่ขี่รถนำได้มื้อนี้ได้ ขี่รถจักรได้จิรอนั่นนี่
รถจักรก็ยกล้อ
<laughs> ถ้าบ่ไหวก็มาขี่รถไถนี่มาดูแลเครื่อง
บ่ได้บ่ได้
จะคนฉันอันนี้นะ
โอ้ยไผดูแลเลยได้นี่ได้
อันนี้ได้
เออ มัดเอาอย่างเดียว
เออ
เอาเดี๋ยวมัดเมียนเครื่องก่อนทุกคน เอาเรียบร้อยทุกคน ออกเดินทางได้เฮาไปเลยโธ่ขึ้นเลงแห้งแท้เอาไปวันนี้ลุยนำกันทุกคนจักสีฮอดจักโมงแล้วบางเทื่อกะทีมงานไปนำลังก็สิใกล้อยู่ดอกเฮารถไถมื้อนี้จีรอจะบ่ไปนำนะ
นี่ครับเฮ้ยเลยนี่ครับเอาใส่แล้วบ่
บ่เฮียดอกมันอยู่ตรงกลางเด้
โอเค
โอเคโอเคเครื่องเฮา
เดี๋ยวมึงนะ
มัดเรียบร้อย ครบน้ำซองตุก พูดโคตรหลายเลยทุกคนพูดหลายขนาดไหนเครื่องที่มัดไว้ข้างหลังก็เริ่มแล้วเริ่มคว้าเริ่มไหม้แล้วฮะตอนนี้ก็เอาเดินทางมากับระยะหนึ่งแล้ว มากับลุงนะ แต่ว่ารถคนละคัน พอได้แก้พื้นแก้หยังมานะ บัดมานะก็เดี๋ยวเราแวะกินข้าวก่อน ส่วนเขาบอกไกลหรือว่าทีมงานนี่ยังบ่ทันมาได้ เขาขี่รถจักรจังได้เขาก็ฮอดก่อนเฮาอยู่แหละ เดี๋ยวเฮาแวะกินข้าวก่อนแล้วก็เช็ครถอีกนะ รถก็ซออยู่ เป็นไงรู้สึกว่า
โอ้เจ็บแอว
เจ็บเอว
เจ็บมันลูกก็ไม่ได้
<laughs> โอ้ตัวดนดนๆบ่เคยบ่ได้มาดนนี่โยอยากว่าไกลอยากว่าเมื่อยพู้นแหละขนาดมาดุๆนี่ก็ยังสิเป็นอันอื่นล่ะอืมเอาเดี๋ยวหากินข้าวก่อนบ่ไกลเป็นแซงมาก่อนแซงมาเป็นรถล่มฮักกูเฮ็ดได้ไดอันนี้นะบ่
อ่าเป็นงัวอย่ามัดเป็นงัว
ปอดโธ่
โอ้ยเช็ดเช็ดเช็ด
เป็นนัวเฮียหมดเลย
อืม
มันเจาะบ่มันคาดบ่
เสื้อมันขาด
วู้ฮู้เห็นไหนอันนี้
เอาเอาไปใช้เอาให้ตะวันไป
เอ้ยหมดละ
ปอดูมึงดูแมงงัวทุ่งหนึ่ง
เวียง
มันหมด
หมดละ
มันขาด
มาเจอแมงงัวมาพอท่านได้นะ
ปอดโธ่เป็นนวดทงหนึ่งเฮีย
ได้มาทาง ทุ่งหนึ่งเรือสำเร็จ
ใส่มานำทางเลย
ยิบไม้เลย กักกระดาษ
โอ้เด้
เออ
โอ้ รอบนี้ตุนปลากระป๋องนี่เนาะ
เตรียมพร้อมพันแนดบ่มาเนี่ย
โอ้ <laughs> แต่พอต้องห่วงนะพานบอลมาเด้
เออวะ
<laughs> ได้อยู่ดอก
บ่มา
ได้อยู่นะ
เสียงบ่พอกันไป
เออเฮ้ยจะได้กินอีก
โยมันมา มันอันนี้ขึ้นนี่เด้
เกลือกี่วุนลินอีก
เออ
เอาเอาไปก่อน
ทีมงานไปก่อนแล้วบ่
เออ ไปก่อนแล้ว เห็นแล้วสองคันกำลังขึ้นแต่ห่วย ไปเฮากัน
เยอะโลกเยอะโลก
เอา มาฮอดแล้วก็มาเอาได้บ่ไกลเอาหมดแล้วว่าเครื่องเจ้านะ มาเอาหมดแล้วบ่เออผู้กระเป๋าบักใหญ่ของบ่ไกลกะผู้ทีมงานเฮาเอาถือว่าเป็นเฮาเป็นคนส่งนะมื้อนี้นะ
ของส่งได้
มาฮอดแล้วก็พะโทจับจองที่พักมันเลยเนาะเป็นได้รถล่มเมื่อกี้นี่ฮะรถล่มนะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
บ่ได้เจ็บติ
บ่บ่ได้
ไปได้อยู่บ่มันแรงนี่นะ
โอ้ได้นั่นแหละมื้อแรงเลยแห่งสิมันน่ะ
เออ
เออ
อย่าไปเฮ็ดคือเก่าหนึ่งได้
เฮ้ยบ่ได้
เฮ็ดคือเก่านี่พาทีมงานอดมันละ
โอ้โหย เดี๋ยวมึงเหลือใจตั้งแต่รอบนะพวกของมันพอได้ละ
อืมพอได้แล้วก็บ่ได้
เออ
ไปนำอีก
แล้วได้คะแนนว่าไปหาแต่พวกชัวร์ๆบ่จ้ะใจอยู่นะ
ผ่านก็ไปหา
ปั้น
พวกบ่เป็นตา
ปั้นก็ไปหาอันอันนี้ มันหมูไปหาบ่บอล
หมูอีก คือบ่ไปหาเพิ่นแน่เนาะ
ไปพันเออจะไปพันอันไปหาแต่พวกซัวๆเลย
ตัวนี้จะเปได้
เด้อ
ว่าแล้วก็มาฮอดแล้วก็เตรียมไปหารัดแรงก่อนทุกคน หาแนวมากินแรงก่อน ยังบ่ได้แนวกินแรงได้มาหาก็มาฮอดฮะได้ยังเลยโอ้ยบ่อยากบ่หลับก็หอก
อยากครับพอฟ้าวว้าวยังไม่เห็นโตมัน
โอ้ยเสื้อแล้วนะ มากันในพานใหญ่นี่บ่ได้จำแจวดอก
กินอิ่มแล้วก็นอน
อืม ไปใส่กลับบ่จิรอ
บอก
บ่ไปใส่อีกเออบ่ต้องเฮ็ดหยังนะมื้อนี้นะมากันในพานใหญ่นะ
สูตรตานี้
อืมอิ่มเลยไป เดี๋ยวไปหาก่อนจังกินเอาทุกคนมื้อนี้เฮาก็สิได้ออกไปหาลาดแรงก่อนนะ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนจะนอนกระหอกกระแตมันสิไปดีไปนอนหมดจังได้กลับไปเบิ่งนํกันนะ มันมานอยู่ดอกมื้อนี้นะกันได้นะมานแล้วนะ ตอนนี้เฮาไปเบิ่งกมาให้ทุกคน ไปจอบเบิ่งกมาให้นะมึงเทื่อกระห้องมันเข้านะจะได้กลับไปเบิ่งนํกันทุกคนใกล้จะฮอดแล้วตอนนี้ ถ้ามันค่ำหลายก็จะบ่มีสัตว์เข้าเลยนะ ตอนนี้เฮามาฮอดก็หอกมันออกแล้วทุกคน เดี๋ยวจะนั่งทาจนค่ำเลยนะ
ยังมาเรียนเลย
ไก่บ่กกนะ
กกน้ำมีไก่เขานะอันนี้คิดว่าอยู่กกนั้นได้
อ้าวบ่ไก่มาแล้วทุกคนก็หอกก็ออกหมดเลยก็หอกสี่ห้าโตวแบบ
อ๋อได้
ทางเขามามันแป้นดิย่างเข้ามาทางด่าน
อย่างว่าแล้วพอดีมันเห็นแล้วนะ
เออ มันเห็นแล้วมันไปหมาเลยมีแต่ เดี๋ยวเราเลาะเข้าดงพู้นแหละ แล้วก็เลาะอ้อมไปทางพู้นไปหาเบิ่งไก่เบิ่งหยังโน่น ตอนนี้เรากับบ่ไก่ก็เลาะมาถือว่า ลงมาอยู่ในหุบเหวตัวนี้นะบ่อนที่เราเคยได้ไก่ในรอบก่อนๆนี่แหละมื้อนี้เราสิค่ำๆจังพากันเมื่อขึ้นบ่แต่ว่าล่มนะจักสิเป็นจังไดแหละมื้อนี้นะถือว่าเราก็อยู่ในใจกลางเลยนะจังไดก็เดี๋ยวทาเบิ่งบัดเมื่อจะน้อยทุกคนเลยเดี๋ยวเราสิเลาะห้วยเมื่อกับบ่ไก่จักสิพอหยังสิได้หยังก็ทาเบิ่งนํกันทุกคน หรือว่าสิลงป่าอีกก็บ่จักได้มื้อนี้ได้
มีโอกาสได้ลงป่า
เมื่อค่ำมีโอกาสลงป่านะอะจังไดกะตามเบิ่งนำกันทุกคน อะเอาได้พี่น้องเลยบัดนี้ชุมเฮากับเบาไก่ก็สิได้เมื่อแล้วได้บัดนี้เลาะก้านเมื่อ ตอนนี้ก็มาฮอดเลย ถือว่าเฮาก็ใช่เลยของหามาได้นะเอาเดี๋ยวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ ให้น้องกิรอเพิ่นเป็นเชฟมื้อนี้โอ้ดูมันขยันเลยมื้อนี้เลย
มีลูกก็ไม่ได้กินแล้วเว้ย
เออ แนวนั้นเอาถ้า
ไปยังน้อยช้อนลำนี้เอาน่ะ
ว่าสีมือจิรอเนาะกระปูแบบบ่แกะเลยเนาะจิรอ
เป็นยันภาพคือแล้วนอน
บ่มันแกะนะมันแซ่บ
ว้าหลุนๆก็ยังที่จริงลึกอีพานี่
อืมมามามา
ลำเด้อ
เอาดิ
อ่ากระตอนฮะ
มาเด้อมาเด้อบัดนี้
ไม่เข้าเว้ย
กินข้าวถือว่าทีมงานก็จนนอนหลับไปเลยทั้งนั้นปลุกกันขึ้นมากินข้าวอีกบัดนี้
ทีมงานไม่ทาละ
อืมเมื่อยทาแล้วทาในพาน
ของป่าดิจ้ะ
ปองปลาปลากระป๋องมาอีก
จะรู้อยู่วะ
อืม
เออ
มาเพิ่ม
เอามา
ต้นกูโม่ยดิ
เจ้ามาเจ้ามา
อัน FC ว่า ไปกับบ่ไก่ชื่อไว้รถปลากระป๋องหรือว่าชิ้นแห้งนางเค็มอิหยังอะ
ปลากระป๋อง เกลือไว้
เพื่อไว้ได้ แบบนี้แหละ
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มามา
เบิ่ง
กินข้าวนำกันป้ากระปูใหญ่เลย
เป็นบ่ให้กินได้กับปูยาอยู่ไกลอันนี้ได้ จิตจิตบ่แข็งอย่ากินได้
อืมผู้ใดจิตนอนอย่ากินได้
บ่ได้จิตอ่อนอย่ากินได้
มันน้อยอยู่ กระปูนะมาปลาเขามาให้กินได้กระปูหอยได้
อืมแม่นเลย
อืมอืมเอาแต่เฮากินได้เฮาได้ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันนี่กระปูตัวใหญ่ๆรถนี่อ่ะทุกคนเลยเริ่มหนาวแล้วได้บัดนี้เฮากะกินข้าวอิ่มแล้วก็สิได้พักผ่อนหลับนอนก่อนอย่างไรก็พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละบ๊ายบายทุกคน